ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ โปรดกดติดตาม โปรดกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสบายดีสเปเชียลด้วยครับผม สาวสปอร์ตเซ็นเตอร์วันจากเวียดนาม สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย หลังตบเอาชนะสาวไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สไปได้ สามต่อสอง เซต ทั้งที่โดนนำก่อน สอง เซต ก่อนจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ การแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองวินฟุงประเทศเวียดนามนะครับ วันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกหก เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างนักตบสาวไทยไดมอนด์ฟู้ดแชมป์จากไทยแลนด์ลีก ลงสนามชิงชัยกับทีมเจ้าภาพ สปอร์ตเซ็นเตอร์วัน ที่ขนทีมชาติมาแบบชุดใหญ่เลยครับ ส่วนผู้เล่นไทยนะครับ สโมสรไดมอนด์ฟู้ดนะครับ ก็มีตัวหลักอย่างเออนุสราต้อมคำนะครับ กัปตันทีม พร้อมด้วยเออดาวรุ่งทีมชาตินะครับ เออสิริประภาพร จันทรวิสูตรนะครับ แล้วก็วิภาวีศรีทอง แก้วกัลยานะครับ แล้วก็ทิชกรบุญเลิศ เริ่มเซตแรกนะครับ นักตบสาวไดมอนด์ฟู้ดนำ สิบเอ็ดต่อเจ็ด คะแนน และไดมอนด์ฟู้ดเล่นเกมรับหัวเสาได้ดี เฉพาะการบล็อกที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ทำแต้มนำห่างไป สิบสี่ต่อสิบ คะแนน และเกมยังเป็นของไทยที่ลุกได้หลากหลายและดุดันกว่า ทำแต้มนำห่างไป สิบแปดต่อสิบสาม คะแนน ในขณะที่สปอร์ตเซ็นเตอร์วันของเวียดนามพยายามแก้ด้วยลูกไหลหลังทำแต้มไล่มา สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด คะแนน ส่งผลให้ไดมอนด์ฟู้ดต้องขอเวลานอกเพื่อแก้เกม แต่ช่วงท้ายเซตสาวไทยเปิดบอลแรกได้ไม่ดีนัก ต้องแก้บอลกลับไป แต่กลับแก้ได้ดี สามารถลุกกลับได้แต้มนำ ยี่สิบสามต่อสิบแปด คะแนน และปิดเกมด้วยการเอาชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ทำให้ไทยนำ หนึ่งต่อศูนย์ เซต เข้าถึงเซตสอง ไดมอนด์ฟู้ดยังรักษาฟอร์มการเล่นได้เหมือนเดิม และออกนำห่าง หกต่อหนึ่ง คะแนน จากการเสิร์ฟของนุสราต้อมคำ เวียดนามก็ไล่ตามมา สามต่อหก คะแนน ไดมอนด์ฟู้ดก็เล่นดุดัน นำห่างเป็น สิบเอ็ดต่อหก คะแนน สาวเวียดนามที่มีเกมรับที่เหนียวแน่นก็ยื้อไล่มา เก้าต่อสิบสาม คะแนน สาวไดมอนด์ฟู้ดไทยแลนด์เล่นได้ดีกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับ ทำแต้มออกนำห่าง ยี่สิบต่อสิบสอง คะแนน และปิดเซตเอาชนะไปด้วยสกอร์ สิบห้าต่อสิบเจ็ด คะแนน นำ สองต่อศูนย์ เซต มาถึงช่วงเซตที่สาม ต้นเซตสาวไดมอนด์ฟู้ดยังเปิดเกมได้อย่างสวยงามออกนำไปก่อน สามต่อหนึ่ง คะแนน แต่เวียดนามก็ไม่ยอมนะครับ เออไล่ยื้อนะครับ ไล่มาเรื่อยๆจนคะแนนเท่ากัน สุดท้ายคะแนนมาเท่ากันที่ สิบสองต่อ สิบสอง คะแนน เหมือนว่าเวียดนามจะจับ จังหวะลูกหัวเสาของไดมอนด์ฟู้ดได้นะครับ จนกระทั่งนะครับ สกอร์มาถึงที่ สิบหกต่อ สิบสี่ คะแนนไดมอนด์ฟู้ดต้องเสีย สอง แต้มติดนะครับให้กับเวียดนาม เวียดนามตีเสมอเป็น สิบหกต่อ สิบหก ตอนนี้นะครับที่ทำให้โมเมนตัมนะครับ เปลี่ยนไปที่เวียดนาม วิภาวีตีติดบล็อกสปอร์ตเซ็นเตอร์วันนะครับพลิกกลับมานำเป็น สิบแปดต่อ สิบหก คะแนน เกมของไดมอนด์ฟู้ดเริ่มจะลวนนะครับเสีย สาม แต้มติดเลย เวียดนามลุกจากแดนหลังทำแต้มนำ ยี่สิบต่อ สิบหก คะแนน และทำแต้มห่างนะครับจนสามารถพลิกกลับเอาชนะ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ คะแนนทำให้เวียดนามไล่มาเป็น หนึ่งต่อ สอง เซต มาถึงเซตที่สี่ ไดมอนด์ฟู้ดฟอร์มยังไม่เข้าที่เล่นพลาดเองโดนนำไปก่อน ห้าต่อ หนึ่ง คะแนน ไดมอนด์ฟู้ดต้องขอเวลานอกและทำแต้มไล่มา ห้าต่อ หก คะแนนแต่ยังตีเสมอไม่ได้โดนนำต่อไปอีกสองแต้มจากนั้นทั้งสองทีมต่างผลัดกันทำแต้มไล่บี้กันแต้มต่อแต้มจนมาเสมอกันที่ สิบเจ็ดต่อ สิบเจ็ด คะแนนเวียดนามได้สองแต้มติดขึ้นนำเป็น สิบเก้าต่อ สิบเจ็ด คะแนนแต่เกมท้ายเซตไดมอนด์ฟู้ดทำได้ไม่ดีเลยพ่ายไป ยี่สิบสองต่อ ยี่สิบห้า คะแนนทำให้เสมอกัน สองต่อ สอง เซต สุดท้ายต้องตัดสินกันที่เซตที่ห้าทีมไหนถึง สิบห้า คะแนนก่อนทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ เซตนี้แลกกันแต้มต่อแต้มตั้งแต่ต้นเซตและเป็นเวียดนามที่นำไทยไป ห้าต่อ สาม คะแนนจากการลุกที่หนักแน่นและเกมรับที่เหนียวแน่นจนท้ายเกมสปอร์ตเซ็นเตอร์วันที่เล่นได้แน่นอนกว่าและเหนียวแน่นเอาชนะไปด้วยคะแนน สิบห้าต่อ สิบ คะแนนและสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียโดยชนะสาวไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สไปได้ สามต่อ สอง เซตคว้าแชมป์ไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ก็เป็นอันว่าตำนานดาวทองสาววอลเลย์บอลสโมสรสปอร์ตเซ็นเตอร์วันเจ้าของแชมป์สโมสรเอเชีย สองพันยี่สิบสาม นับเป็นแชมป์ระดับเอเชีย ครั้งแรกของเจ้าบ้านเวียดนามนะครับแล้วยังได้สิทธิ์ลุยสโมสรโลกปลายปีนี้ด้วยนะครับก็ถือว่า เวียดนามเขาก็ประสบความสำเร็จนะครับ รายการนี้เขาก็หวังมากเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยก็ จัดทีมชาติมาชุดใหญ่เลยครับก็ยังเสียดายทีม Diamond Food นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวซีเกมครั้งนี้ทีมชาติไทยนะครับชุดใหญ่ สาวไทยก็จะลงแบบเต็มฟูลทีมนะครับคราวนี้เวียดนามเขาก็คงรู้แล้วครับว่าเจอของจริงแน่ๆแล้วก็ต้องเตรียมตัวแล้วครับเจอกันซีเกมชุดใหญ่ไปเลยครับเจอทีมชาติไทยชุดใหญ่ไฟกระพริบ รับรองจัดเต็มแน่นอนครับ คราวนี้เรามาดูรางวัลบุคคลของรายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ประเทศไทยเราได้สามคนครับ คนแรกก็จะเป็นมือเซตยอดเยี่ยมได้แก่นุสราต้องคำ คนที่สองได้แก่หัวเสายอดเยี่ยมสศิประภาพรจันทรวิสูตร และคนที่สาม บอลเร็วยอดเยี่ยมได้แก่แก้วกัลยากบุญทลา สรุปอันดับการแข่งขันนะครับของรายการนี้นะครับ อันดับหนึ่งก็จะเป็น Sport Center One จากเวียดนาม อันดับสองได้แก่ Diamond Food Fire Chase Air Force จากไทย อันดับสาม เหลียวหนิงตงหัวจากจีน อันดับสี่ King Well ไทเปจากไต้หวัน อันดับห้า ฮิซามิสึสปริงจากญี่ปุ่น อันดับหก อัลไทบีซีจากคาซัคสถาน อันดับเจ็ด เพกันจากอิหร่าน อันดับแปด ได้แก่ฮุบสกุลเออร์ชิมวีซีจากมองโกเลีย และอันดับเก้า อันดับสุดท้ายได้แก่ฮิปฮิง วี บี คลับจากฮ่องกง ขอแสดงความยินดีกับสโมสรเวียดนามนะครับ สปอร์ตเซ็นเตอร์วันที่ได้แชมป์สโมสรชิงแชมป์เอเชียเป็นครั้งแรก ผมก็ดีใจนะครับที่เวียดนามได้แชมป์แต่ก็อาจจะมีเสียใจเล็กๆนะครับที่สโมสร ไดมอนด์ฟู้ดของไทยไปไม่ถึงฝัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ กีฬามีแพ้มีชนะนะครับทางเวียดนามเขาเจ้าบ้านก็ อย่างว่าล่ะครับ ขนชุดใหญ่มาเลย ทีมชาติเต็มๆเลย ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ที่เวียดนามเขาพัฒนาขึ้น พยายามจะไล่จี้เรานะครับ เขาอยากจะชนะทั้งสโมสรทั้งทีมชาตินะครับ พยายามพัฒนาฝีมือให้ให้เท่าเราให้ได้นะครับ เราก็หยุดนิ่งไม่ได้นะครับก็พัฒนาต่อไป เขาก็อยากจะชนะเราให้ได้นะครับ เป็นความใฝ่ฝันของเวียดนามเขาละครับ เพราะว่าเจอกันกี่ครั้งกี่หนก็ แพ้ไทยมาตลอดนะครับ เราจะเจอกับเวียดนามอีกทีก็รายการซีเกมนะครับ ที่กัมพูชา คราวนี้เวียดนามก็จะเจอของจริงนะครับ ไทยเราจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วครับ เวียดนามก็ต้องเตรียมตัวอย่างดีแหละครับ แต่ว่าเอาง่ายๆผมว่า สาวไทยก็คงไม่ยอมแหละครับ ไม่ยอมให้เวียดนามมาหยามกันง่ายๆหรอกครับ ยังไงผมก็ยังมั่นใจอยู่นะครับว่าเวียดนามก็ไม่สามารถเอาชนะทีมชุดใหญ่ของไทยได้แน่นอนครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ สาวไทยด้วยนะครับ ครับนั่นก็เป็นกีฬาสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับ ยังไงฝากติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม